รวมถึงทีมที่ลงไปนี่คือไวมากแล้วนะครับ
ครับ
kog ยังคงลงที่เดิมนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนจุดลงกันสักเท่าไหร่นะ RQ เนี่ยแหละฮะ
RQ หมายเลข 17 เปลี่ยนจุดลงนะครับไปที่ลากาไว
ลากาวีหรือลากาไวนี่แหละนะครับ
นะครับ นะครับ
การเล่นที่ค่อนข้างเฉียบขาดนะครับผม aggressive แล้วดูบอสซ่าเปิดน็อกใส่
เฮ้ย
MJ ไปก่อน
โอ้ โหเจอาเซลครับเดินมาปะทะต่ออย่างบอสซ่าครับแล้วบอสซ่าเนี่ยเช็คละเอียดรอบคอบด้วยพยายามจะไม่รีบซ้ำแต่พยายามเช็คในตำแหน่งอื่นๆก่อนนี่แหละครับนี่แหละเขาทำถูกเลยคือบอสซ่านี่ครับพยายามไม่รีบซ้ำแล้วเช็คแล้วโดนยิง cover มาจากไกลๆ
ถูกต้องฮะ เราต้องหลบไปก่อนแล้วดูตำแหน่งอีกตัวหนึ่งแล้วด้วยครับตรงนี้
ถูกต้องครับแล้วดูครับเอาตรอนครับเอาตรอนเนี่ยผมบอกก่อนเป็นคน3เกมมันได้เล่นเลยเอาตรอน
ใช่ฮะอัลตรอนนะครับ แล้วเขาเป็นคนที่แม่นมากคนหนึ่งอัลตรอน
ครับบอสซ่าครับพยายามกระโดดขึ้นไปเช็คตรงบริเวณ high ground จุดสูงสุดก่อน นี่ครับคือละเอียดรอบคอบมากนะสำหรับบอสเล่นเหลือเชื่อ
เป็นล่า แม่
ถ้าน็อกเนี่ยผมบอกก่อนเลยเฮ้ยแล้วเจอพยายามจะยิงแล้วบอสซ่าได้ครับเอาละครับได้แต้มจาก
โอ้เสี่ยงด้วย
MJ มาการจะได้สักหนึ่งแต้มเนี่ยมันยากลำบากขนาดนี้
นี่ แหละครับเสี่ยงด้วยนะเมื่อกี้นะ
จริง
ถ้าน็อกไปในเกมพลิกเลยนะโอ้คาชกอร์วิ่งอย่างนี้
เอาละครับเราวิ่งมาคนเดียวเป็นสเกลแบบนี้แหละครับอย่างที่บอกว่ามันสุ่มเสี่ยงแล้วแมสทอยได้ยินการเคลื่อนตัวทุกอย่างแมสทอยลุกมาเอ้ยแล้วไปยิงลั่นมาพลาดแล้วคาสกอตรู้ตัวคราวนี้แมททอยอยู่ไม่ได้ต้องนอนต่อแล้วอยู่ไฮจนนี้ไปน็อกทางซีกอตที่วิ่งมาจะมาช่วย
เอา นี่แหละครับแล้วเลสครับมาช่วยแบบนี้คือน่าจะรอเลสมาถึงก่อนนะเมื่อกี้นี้
ถูกต้องแล้วคาสกอตพยายามยิงพีไฟแล้วหนีแล้วจนนี้ชาซินอีกด้านหนึ่งไปน็อกบาบ้าของฟรีสไตล์ไปเหมือนกันแล้วคาสกอตเอาตัวรอดแล้วครับแล้ววินเทอร์จังหวะนี้ไปเก็บบาบ้าจากเกมไป
เอาแล้วครับตอนนี้แมททอยครับนอนรออยู่และคาชกอนรอดเลยฮะ
ใช่ครับคือเอาตัวรอดเลยแล้วปาระเบิดมาคาสกอตโดนไปแต่ไม่น็อก
เอาแล้วครับแบบนี้คาชกอนปาแม่เลยไปครับแบบนี้แล้วดูอยู่ไฮไปน็อกใส่นิโยครับแม่นิโยด้านหลังนะนิโยน็อกไปครับ
เอาแล้วครับแล้วแมททอย first aid ขึ้นมาครับเอาตัวรอดมาได้แล้วอยู่ไฮสเปรย์ไปอุ้ยแล้วเฉียบจังหวะนี้ไปซ้ำเนโยจากเกมไปแล้วอยู่ไฮยัง
ขวา
scope ยิงต่อไปแล้ว beer11 จังหวะนี้ไปน็อกคลาสกอตมาแจมแล้วครับอาคิวอาเทน่า
เอา มายังไงให้beer11ครับแบบนี้แม่เขามีไฟก็อยู่2ทีมแต่ว่าเกิดแบบนี้นะครับซันฮอกนะครับ
ใช่ครับซันฮอกอย่างที่บอกว่าถ้าเปิด fight ไปแล้วจบช้าเนี่ยมีทีมมาแจมทันทีครับ
ใช่เลยฮะ
แล้วจังหวะนี้ยูไฮครับไปเก็บทางคลาสกอตออกจากเกมไป steal kill ได้สวยครับสำหรับยูไฮแล้วยูไฮโดนยิงสวยมาเหมือนกันตัวเองเจ็บหนัก
อุ้ย ยูไฮนี่ออกไปซ้ำเขานี่เกือบโดนเหมือนกันนะเมื่อกี้ครับแล้วดูยูไฮครับปั๊มยาก่อน วง อัปเดตครับ โอ้โห
บีบขึ้นบนมานิดหนึ่งฮะ
ท่านผู้ชม 3ขึ้นมาเลยทางฝั่งขวา
เดิมครับ เฮ้ย เขาเดินได้ไปใส่ตัวที่น็อกครับพี่อาร์ตเขาเดินไปแล้วเบรกจังหวะนี้ไปน็อกคิวของอเลนล็อกครับแล้วดูออสตินบอดเดินมายอนจุนยิง
เฮ้ย
cover อยู่ยอนจุนบอกมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนออสตินบอดเดินมาล่างเหมือนกันแล้วจังหวะนี้ครับ
เอา
CCP ไปน็อกซีวีได้แล้วยอนจุนครับเวกเตอร์จังหวะนี้ไปน็อกออสตินบอดเหมือนกันแล้ว CCP จังหวะนี้ไปเก็บซีวีออกจากเกมไปยอนจุนก็ไปเก็บออสตินบอด X และ
หมด ใช่ครับ
double kill เก็บเทสไซนาจี้จบ16
ไม่ใช่ปืนอะไรเลยครับแม่เวกเตอร์นะเมื่อกี้นี้ครับเดินเข้าไปลูดเลย
ใช่แล้วโดนสวนมาสเกลครับเจ็บมาเหมือนกันต้องถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วมิสไซล์จังหวะนี้ไปน็อกแทนได้มาแจมแล้วครับสำหรับทีวันจากเกาหลีใต้
โอ้โห นี่แหละครับ และเรียบร้อยแล้วโจนาธานครับไปเปิดน็อกใส่ไอช็อตเหมือนกันแล้วดูฮะไอคาทอสครับไปน็อกใส่ทีวันเหมือนกันมิสไซ
ถูกต้องครับแลกกันมาจังหวะนี้แล้วนี่จังหวะนี้ไปน็อกเล็กครับทีมซีเคทมาเลเซียเหมือนกัน CCP ดึงจังหวะมาแล้วสแน็คคานต่อมาเรื่อยๆคราทอสอยู่ด้านหน้าหินตรงนี้ว่าไง CCP เฮดช็อตสเลเยอร์จากเกมไปแล้วสแน็คคานต่อมาเรื่อยๆเซเดนต้องระวังโดนงูฉกทางด้านขวา
ดูครับ
แล้ว luxzy เจ้านี้ไปน็อกยูราลี่ครับของรีเจ็คสกาเลตแล้วมาลิกไปเก็บโจนาธานน็อกไปยูราลี่ไหลตายครับ luxzy ได้แต้ม
เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมครับแล้วดูบอสซ่าครับไปน็อกใส่หัวส่วนเหมือนกันแล้วบาก้าไปน็อกใส่วินเทอร์ครับตรงนี้แล้วบอสซ่าไปน็อกใส่คิวมาเหมือนกัน
เอาแล้วสิครับแล้วเออร์นี่จังหวะนี้ครับไปน็อกแมททอยได้อีกหนึ่งคนแล้วชาซินจังหวะนี้ไปน็อกบอสซ่าได้ครับแล้วชาซินจังหวะนี้ไปเก็บบอสซ่าจากเกมไปแจมกันมั่วแล้วเออร์นี่ไปเก็บทั้งไอชอจากเกมไป
โอ้โหแล้วบาก้าครับได้คิวจากคิวมาไปตรงนี้แล้วดูโมตูครับปาระเบิดไปน็อกใส่เร็กซ์ครับแล้วสแน็คครับไป headshot ใส่เซเดนได้เหมือนกัน
แล้วคาทอสเมื่อสักครู่เก็บเซเดนออกจากเกมไปครับแล้วดูครับคิวครับไปเก็บทาง CCP น็อกไปมาแจมกันตรงนี้สลับไฟนี้แล้วคาโทโดนระเบิดครับของมิสไซล์น็อกไปคาหิน
โอ้โหดูแล้วเล็กซ์ครับเนี่ยแหละครับเมื่อกี้นี้เลยครับดูแล้วมิสไซล์ครับไม่ได้คิวจากแทนสไปตรงนี้แล้วดูแมททอยครับไปได้น็อกมาลิกส์มาด้วยครับ
ถูกต้องครับแล้วหมูตูจังหวะนี้ครับอูซี่ไปรุ่นแมททอยเทรดน็อกมาเหมือนกันแล้วยอนจุนเดินเข้ามาเอาพื้นที่แล้วนอนต่อก่อนแล้วดูภาพมุมสูงจนทานไหลตายมาลิกได้แต้มเล่นคอจังหวะนี้ไปน็อกทางหมูตูไปแล้ว TSM Entity จบไปแล้วครับ 15
โอ้โหนี่ฮะแชมป์เมื่อกี้นี้โดนไปอีกแล้วตรงนี้เอ็นคอครับไปเก็บคิวมูตูมานะตรงนี้และ G9 ไปได้คิวจากแมททอยมาด้วยครับ
เอาเลยครับแล้ว luxzy กระโดดเช็คนิดหนึ่งครับบาก้าได้แต้มจากวินเทอร์ครับจากยูเลเวลอีสปอร์ตและบาก้า headshot น็อกล็อกไปอีกครับจาก GXR Cell เอาเราไปกันตอนเลนเอเลียนจะ fight กับทางรีเจ็คสกาเลตจากญี่ปุ่นเว็บกำระเบิดสวยๆหน่วงไว้นิดถอยมาแล้วปาลูฟาไปน็อกล็อกได้แล้วระเบิดลูกนี้สวยหรือเปล่าเดี๋ยวดูถึงไหมไม่ถึง
เอาแล้วครับ zuxzy ครับตั้งตัวใหม่ตรงนี้แล้วลายเซ็นการระเบิดรออยู่แล้วยูไฮไปได้คิวจากคาชูมาจนได้ให้จากฟรีสไตล์และฟรีสไตล์จบอันดับที่14ไปเลย
แล้วไปกันต่อเลเลียนยังดันต่อลายเซ็นระเบิดน็อกเว็บไปได้ก่อนแล้วเวลมอสจังหวะนี้ไปน็อกทางวิรูได้ครับขอเลนล็อกอีสปอร์ตแล้วลายเซ็นปาระเบิดแรนดอมไปอีกหนึ่งลูกถึงไม่ถึงลายเซ็น โอ้ไม่ถึง
เอาเลยครับมาดูกันต่อพิกตรอนครับยังไรเข้ามาดูเยอะลูฟาโดนตัดเลือดไปเยอะพอสมควรครับเมื่อกี้นี้แล้วเรียบร้อยเลยครับแม่ไปทางด้านของลายเซ็นครับไปน็อกลูฟาจนได้
ใช่ครับแล้วลายเซ็นเดินไป regroup กับเพื่อนด้านหน้าครับแล้วดูลายเซ็นเดินตามมาแล้วซุป77จังหวะนี้ไปน็อกอาแทนกี้ครับของ GXR Cell แล้ว zuxzy กระโดดมาแล้ว luxzy ครับจังหวะนี้ไปซ้ำเว็บออกจากเกมไปเหมือนกันแล้ว zuxzy ดิงลูกต่อมาพาราดอกจังหวะนี้ไปน็อกมิสไซของ T1 แล้วกิวโดนน็อกมาเหมือนกันของมาตินฮะ
เอาเลยครับแบบนี้ยังไง zuxzy แล้วดูว่า beer11 โดนน็อกไปนะครับ
ใช่ครับจากหลุยส์ครับแล้วเวมอสจังหวะนี้ไปเก็บสแนปจากเกมไปเหมือนกันครับแล้วเอาตอนครับไปน็อกบาก้าเหมือนกันทีม IND จบ13ไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว zuxzy ลอยลงมา zuxzy เพื่อนด้านล่างมี RCS นอนรออยู่แล้วดูครับแม่ดูครับสเกลไปน็อกข้างหน้าของเอ็นคอร์ได้เหมือนกัน
เอ้ยแล้วยิงไกลๆไม่ได้ดูด้านหน้าแล้วจีนายจนนี้ไปเก็บยูไฮจากเกมไปแล้วหลุยครับจนนี้ไปเก็บวีซี่แล้วด้านหลังไม่ได้ดูด้านหลังไม่ได้ดูดูล่อยิงพลาดครับโอ้โห zuxzy หันมาแล้วไมโครบอยมาช่วยเก็บเอาตอนไป
โอ้โหหันหลังมายิงเขาตายเฉยเลยครับเมื่อกี้
นั่นนี่ครับดูฮะไลเซนไปเก็บลูฟาได้เหมือนกันครับแล้วเลนล็อกจบไปแล้วเหมือนกันเพราะ zuxzy ไป headshot ดูโลไปตัวสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้น้ำมาวี่ไปเก็บเอ็นคอร์จากเกมไปเวลมอสระเบิดน็อกวิรูของเลนล็อกไปแล้วไมโครบอยกดไกลๆไปแล้วสวักจังหวะนี้ไปเก็บสเกลจากเกมไปแล้วก็ดาจังหวะนี้ไปเก็บพลาดอกจากเกมเหมือนกัน
โอ้โหเกมนี้จีนาซัดไป3 kill แล้วแต่ยังอยู่ด้วยตรงนี้แล้วเวลมอสครับได้ kill จากวิลูมาตรงนี้แล้วสวักครับไปเก็บ kill จากมาวี่มาตรงนี้แล้ว luxzy ครับไปน็อกใส่กอดดาร์ดด้วย
โอ้โห แล้วดูลายเซนพยายามแถบยิงอยู่ไกลๆเป็นคูณ4
โอ้โห
แล้วจีนายจังนี้ไปเก็บวีซี่จากเกมไปแล้วก็ดาร์โดน headshot จากไลเซนไปครับแล้วพี่เมย์จังนี้ไปเก็บ zuxzy เหมือนกันเสียตัวผู้เล่นไปแล้วไลเซนนะไปน็อกเวลมอส
โอ้โหแล้วซุป77ครับไปน็อกใส่เออร์นี่ครับเอาซัดกันเองตรงนี้แล้วลายเซน headshot เก็บเวลมอสจากเกมไปตรงนี้คอนเซปต์ไปน็อกใส่ไมโครบอยครับ
เอาเลยครับแล้วดูเขา luxzy ตั้งเป้าอยู่แล้วสเปรย์ไปว่าไงแล้วเบรกจังนี้ไปเก็บไมโครบอยจากเกมไปมาตินโดนน็อกจากสแวักครับวอลดัตเดอร์มาเดอร์จบไปแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหดูลายเซนครับวางเป้ารออยู่ตรงนี้ยังไงแล้วเบรกครับ headshot น็อก luxzy ไปตอนนี้เหลือลายเซนคนเดียวหรือเปล่าแบบนี้
ใช่ครับแล้ว luxzy โดนเซาจากเกมครับจากพี่เมย์ไปแล้วครับไลเซนเหลือคนเดียวแล้วครับพี่กตอนเลดเอเลียนและด้านหน้ามี King of Gamer ขับจากประเทศไทยอยู่แล้วมี RQ เทน่าหมายเลข17แล้วโดนลุมยิงอยู่
เอาเลยครับแบบนี้ลายเซนปั๊มยาแล้วมันเป็น bandage ครับไม่น่ารอดฮะลายเซนแบบนี้แล้วเรียบร้อยซุป77ยังโดนลายเซนน็อกอยู่
โอ้แต่โดนสวนมาบาก้าหัวแดนไปครับลายเซนออกจากเกมพี่กตอนเลดเอเลียน
โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับดู box เกมมิ่งดิฮะ แล้วดูโลกิหันไปน็อก G9 ได้เฉยเลยตรงนี้แล้วยอนจุนตายวงไปครับ
เอาละครับแล้วตอนหน้ามันโล่งๆมันโล่งๆต้องวิ่งครับ RQ แล้ว D2E เดินมาจังหวะนี้นอนต่อเออร์นี่โดนน็อกไปจากบาก้าเหมือนกันแล้วชาซินไปเก็บ0.7ออกจากเกมไปแล้วบาก้าถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วไปก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้วก็ชาซินตายวง G9 ไหลตายวงไปอีก
D2E เข้ามาปั๊มยาก่อนครับที่หลังหินตรงนี้ครับ D2E กับ beer11 นะที่เหลืออยู่
แต่ beer11 ยังไม่ได้เข้าวงนะครับยังไม่ได้เข้าวงเลื่อนรถฮวบอยู่แล้ว King of Gamer ครับก็เหลืออยู่แล้ว beer11 กำลังจะเดินตาม D2E รุ่นพี่เข้ามาแล้วสุดท้ายมาเข้ามาต้นน็อกครับโลกิน็อก beer11
โอ้โหหมดทางเลือกครับ beer11 ครับมันวิ่งมาโล่งๆเลยเมื่อกี้นี้
ถูกต้องแล้ว box เกมมิ่งอยู่ในบ้านครับแล้วจังหวะนี้สวักครับไปเก็บ beer11 ออกจากเกมไปตอนนี้เหลือ D2E คนเดียวแล้วระเบิดจะบาก้าคัดสรรไปให้ D2E
บึ้มไหมฮะ
โอ้โห
ไม่โดนเหรอฮะ
ใช่ครับไม่โดนไม่โดนพี่ฮะ
เอาเลยครับ D2E เหลือคนเดียวตอนนี้
box นี่คือกลางวงมีบ้านนะ
ครับผมอยู่นานแล้วฮะ
ใช่ครับแล้วยิงมาสเปรย์จังหวะนี้ D2E ไปแต่เป็นเบรกครับที่เก็บสวักไปเมกาสตาร์จบไปแล้วครับ
เอาเลยครับผมส่งไป1ครับตรงนี้ครับแม่8แล้วดู5 kill เขาจาก Box Gaming แล้วมีสิทธิ์ได้แชมป์เพราะตอนนี้ Box Gaming จากเวียดนามครับ
ถูกต้องครับแล้วหลุยครับอยู่นั่งร้านตรงนี้แม่มุมมันได้เปรียบเหลือเกินครับแล้วบาก้าบอกใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้วเรียบร้อยครับโลกีเก็บ D2E ออกจากเกม RQ ชนะจบอันดับ 3 เหลือ 2 ทีมสุดท้าย King of Gamer ครับจากประเทศไทยและ Box Gaming จากเวียดนามแล้วพี่มีเดินออกมาพี่เมย์เดินออกมาประมาทไปหรือเปล่าแต่คอนเซ็ปต์จังหวะนี้ไปน็อกพี่เมย์ได้แล้วเดินมาลูกของหลุยมาจังหวะนี้ครับโอบาก้าโดนน็อกเหมือนกันจากหลุยแล้วเบรกเดินมาตามติดๆแบบนี้เขา trade กันไปก็ Box Gaming จากเวียดนามได้แชมป์ไปให้ทั้งหมดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาเพื่อที่จะไปสู่รอบ grand final นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอันดับ1นะ Box Gaming ฮะ28 แต้มนะครับ King of Gamer ขับมาเป็นอันดับ2 21 แต้มสวยงามครับ RQ Athena ครับตามมาที่ 15 แต้มครับ Mega Star 14 แต้ม Bigetron 13 แต้ม T1 13 แต้มครับ UW Up ครับ 10 แต้มและ 8 แต้มจาก valdus ครับ
ถูกต้องครับแม้ว่าก็ถือว่ามีแต้ม kill ติดไม้ติดมือมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าที่ 2 กันบ้างสำหรับอันดับ 9 ถึงอันดับที่ 16 ครับ
ใช่ครับ เอาแล้วครับ รอสักครู่
Super Weekend นะ อันนี้เป็นคะแนนรอบนี้เฉยๆนะฮะ
รอบเดียวนะซานฮอกซานฮอกนะครับ
ยังไม่ได้รวมนะ รอสักครู่หนึ่งครับ อันดับ9ถึง16
คะแนน จะอัปเดตหน้าที่2นะครับ
ครับ
แต่บางทีก็เร็วบางทีก็ช้า
ใช่ฮะ
เอาใจไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นะครับผม <laughs>
มาแล้วฮะ อันดับ 9 ครับ ทีม Secret ครับ 5 แต้มเท่ากับอันดับ 10 ครับ Orange Lock Esport อันดับ 11 ครับ Freestyle เท่ากับอันดับ 12 ครับ Reject Scarlet 3 แต้ม
ครับ
อันดับ 13 ครับ ทีม IND 2 แต้ม และ 14 15 16 มีแค่ 1 แต้ม GXR Cell TSM Entity และ Synergy ครับ
ครับ แหม่ Synergy นะลงไปนั่นจบไวเลยครับ
ครับ
แก